สบายดี สบายดี สวัสดี มาพ้อกันแล้วกับสาวลาวปากเซหนูเล็กเนาะ มื้อนี้หนูเล็กสิมาเฮ็ดของหวาน <laughs> สิเป็นของหวานบ่เนาะ ของหวานอันสาคูหรือว่าตากบตาเขียดเนาะ เครื่องคຽงของเฮาก็มีข้าวโพด แล้วกะแตงไทย ขั้นตอนแรกเฮาก็สิต้มน้ำก่อนเนาะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเฮาจั่งค่อยเทสาคูลง ถ้าเทสาคูลงแล้วเฮาก็พยายามคนบ่ให้มันติดก้นหม้อ โอ้ย ฮ้อน เทลงเลย ชึบ เทลงแล้วเฮาก็คน คนไปแนวเดียวกัน คนทางใดก็คือทางนั้นเด้อ คน คน คนมันเข้าไป นี่ก็ครั้งแรกกับการเฮ็ดของหวานเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นของหวานบ่ อันนี้นี่มันยังบ่ทันได้เด้นี่ เห็นบ่ ตามันยังบ่ทันใส ยังตาบ่ทันใสอยู่เนาะ ต้มจนตามันสิใสพุ้นแหละ เฮาก็เคี่ยวมันไปเรื่อยๆ โอ้ กะคันซื้อกินกะได้บ่ กะได้อยู่ แต่อยากเฮ็ดเองไง เวลาว่างๆ อยู่บ้าน กะอยากเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำ นี่สูตรของสาวลาวเองเด้อ ผิดหม่องใดกะแล้วแต่สูตรไผสูตรมันอันนั้นเนาะ สำหรับสาคูหนูเล็กก็สิเลือกเป็นสีเขียว มันจะสิเบิ่งแบบน่ากินแน่ ชู้ คนไป แล้วเนาะ เฮาจั่งมาเบิ่งตอนที่ว่ามันได้เทื่อเดียวเนาะ หรือว่าตอนที่เฮาใกล้สิเฮ็ดนั่นนะ นี่เนาะทุกคน เฮาก็สิมาลองเทสสาคูเบิ่ง สาคูเฮาเบิ่งว่ามันได้แล้วบ่ หรือว่าบ่ทันได้เนาะ เฮาสิเทสให้เบิ่ง โอ้ น้ำตักออกมา โอ้ย อีพ่ออีแม่ฮ้อน โอ้ ไฟเฮาแรง ลองเทสเบิ่ง ลองแช่ใส่น้ำเทสจักหน่อยเบิ่ง ยังบ่ทันได้เด้อนี่เด้อ ยังตาใสๆ อยู่ ตามันยังใสอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้ มันบ่ทันได้บานคัก เฮาจะต้มต่อไป อุ้ย ລໍຕໍ່ໄປ ລໍ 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 ຕອນນີ້ກໍຮ້ອນຫຼາຍ ລົມກໍແຮງ โอ้ย ตายังบ่ทันใสจักเทื่ออยู่ ยามใดสิใส คนมันเข้าไป คนมันเข้าไป คนไปในทางเดียวกันนะ นี่ก็คนเด้ <laughs> ເອົາ ໂອ້ ใกล้แล้วนะท่านผู้ชม ໃກ້ຊິໄດ້ກິນແລ້ວ. ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຈ້ະ. ມັນເລີ່ມຊິໄດ້ແລ້ວ ເຫັນບໍ່? ຕາມັນນີ້ມັນຊິແບບ ເຮົາໃຫ້ຕາມັນຂາວໜ້ອຍທີ່ສຸດເນາະ ຕາມັນນີ້ນະ. <laughs> ນີ້ແຫຼະ ທາງບ້ານໜູເລັກຈັ່ງເອີ້ນວ່າຕາກົບຕາ ເພາະຕາມັນຍັງໃຫຍ່ຢູ່ ສະແດງວ່າບໍ່ທັນໄດ້ສຸກ. ตาน้อยๆ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ອຸ້ຍ ຫອມອະ ຫອມໃບເຕີຍ. ດີແລ້ວແຫຼະທີ່ເລືອກສີຂຽວ ເພາະວ່າມັນຊິກິ່ນໃບເຕີຍ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນເດີ້ຄ່ະ ກວ່າຊິໄດ້ກິນນີ້ມັນລຳບາກແນວນີ້ນີ້ເອງ. ກະແນະນຳຊື້ກິນດີກວ່າ ແຕ່ກະຢາກໂຊຝີມືເດ້. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ເຮົາເຮັດກິນເອງເຮົາໄດ້ຫຼາຍໄງ ຊື້ກິນມັນໄດ້ໜ້ອຍ. ເພາະປົກກະຕິແລ້ວກໍເປັນຄົນກິນກະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍດອກ ກະລະມັງໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນ ເວົ້າໄປແຫຼະໜູເລັກ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ໂອ້ ເຢັນເດ້ຄ່ະ ເຢັນຫຼາຍໆເລີຍ. ບອກຕົງໆເລີຍວ່າບໍ່ເຄີຍເຮັດຕາກົບຕາຂຽດນີ້ມາກ່ອນ ຄັ້ງແລກ ກໍເລີຍແບບພະຍາຍາມແບບເບິ່ງຕະຫຼອດ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຮັດໄງ ເຄີຍເຫັນແຕ່ແມ່ເຮັດແຕ່ເຮົາຍັງນ້ອຍໆ ຈື່ມາແຄ່ວ່ານ້ຳເດືອດແລ້ວຄ່ອຍຕົ້ມ ແມ່ນບໍ່? ຕົ້ມແລ້ວຄົນຕະຫຼອດ ບໍ່ໃຫ້ມັນຕິດໝໍ້ ແລ້ວກໍພະຍາຍາມເບິ່ງວ່າໃຫ້ຕາມັນເນີ້ຍ บ่ใสหลายหั้นนะ พยายามให้ตามันใสน้อยที่สุดนะ ถ้าตามันยังเป็นสีขาวๆนะ ปกติแล้วเนาะ ให้มัน เนี่ย บ่ใสหลายปานใด เฮาก็เอาได้เลย ถ้าตามันยังเป็นสีขาวๆอยู่อะ มันบ่ทันสุก เฮาสิเยิงท้อง นี่มันเริ่มสิได้แล้วล่ะจ้ะ ปกติเขาเฮ็ดขายก็ประมาณนี้เขาเจ้าก็เอาเลยเด้ นี่เห็นบ่ ตามัน เริ่มสิได้แล้วล่ะ หนูเล็กว่า แต่เฮากินเองกะ เพื่อความแน่ใจกะ อีกจักหน่อยหนึ่ง เอ้ เห็นบ่ ห่อหนึ่ง 20 บาท เต็มหม้ออันเนี้ย เห็นบ่ นี่ตามันสิ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ นี่ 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 ประมาณนี้ได้แล้ว เห็นบ่ นี่ ใสน้อยที่สุด ตัวนี้ก็ได้ เริ่มได้แล้วล่ะ เออ เริ่มได้แล้วล่ะ แน่ เริ่มได้แล้วล่ะ ประมาณนี้ล่ะ แต่มันก็ยังมีหน่วยอันใหญ่แน่ บ่ใหญ่แน่ มันได้แล้ว หนูเล็กก็สิทำการตักลงกะละมังเฮาเลย แช่ลงไป นี่เด้อ ตาต้องประมาณนี้เนาะ บ่ขาวหลายเด้อ ต้องตาใสเด้อ ตักออก ใส่กะละมัง พักน้ำเย็นไว้เนาะ นี่เนาะจ้ะ นี่เด้อ นี่เด้อ ขั้นตอนที่สอง หลังจากที่ว่าต้มข้าวตาเขียดเรียบร้อยแล้ว กะมาพักน้ำเย็น หลังจากพักน้ำเย็นแล้วก็เทใส่กะละมัง เห็นบ่ ตามันต้องแบบว่าขาวที่สุดนะ เห็นบ่ โอ้ย ต้องใสที่สุด ต้องบ่มีแบบว่า เห็นบ่ บ่มีตาขาวๆ ห่วย เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าได้เด้อตัวนี้ แม่ค้าขายหวาน คันหนูเล็กขายมีคนมาซื้อบ่ ป๊าด อีพ่ออีแม่เต็มกะละมังเลย สิกินเบิด นี่นะ นี่ละครับ เทลงไปเลย มาเด้อ มาเด้อ มากินหวานนำกันเนาะ เฮากะเทกะทิลงกะละมังต่างหาก เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าหนูเล็กสิคนน้ำตาลใส่เนาะ คนน้ำตาลใส่กะทิเนี่ย สำหรับผู้ใดที่แบบว่า มีน้ำเชื่อมก็ได้เด้อ ต้มน้ำเชื่อม แต่ว่าหนูเล็กบ่ได้ต้มเนาะ สิเฮ็ดแบบคนกะทิใส่น้ำตาลเลย คันสิเทน้ำตาลลงเลยซี้นะ เทกะทิต่างหาก ย้านมันบ่ละลายเนาะ ย้านบ่เปื่อย สูตรสาวลาวเองเด้อนี่ สูตรหนูเล็กเอง บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดถืกบ่ถืกบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าอยากกินแล้วก็เฮ็ดกินเองซี้เนาะ น้ำตาลใส่เบิดครึ่งโลเลยบ่ เพราะว่ามักกินหวาน เพราะว่ากินของหวานก็ต้องกินหวานเนาะ เพราะว่าข้าวสาคูเฮาหลาย ย้านมันบ่หวาน สต็อป น้ำกะทิเฮาเริ่มข้นแล้ว น้ำกะทิเฮาเริ่มข้นเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่ นี่เนาะ หนูเล็กก็สิเทลงเลย น้ำตาลเฮาเริ่มละลาย ก็สิคนไป โอ้ด ยับมาไกลๆ ปื๊ดค่ะ นี่ เทเครื่องลงเลย โห จะแซ่บบ่ เต็มกะละมังอาญะ หอมคันตะลุก โอ้ บ่แม่น หอมแตงไทย นี่เนาะ ซิมเบิ่งก่อนนะ โอ้ โอเคเนาะ ซ้อนหนึ่ง ซิมซ้อน โอ้ บวงไงคะ ซิมบ่ตากล้อง เทื่อตากล้องกินหวาน ໂອເຄເນາະ. ໂອ້ ຊູມເຂົ້າມາໃກ້ໆ ຫຍັບເຂົ້າມາ. ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ໂອເຄເນາະ ບາຍບາຍ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຮັດແລ້ວ ເຮົາກໍມາຊິມ ນີ້ ມາຊິມເດີ ມາເດີ ມາກິນນຳກັນ. ເຕັມກະລະມັງອາຍະເລີຍ. ຂອງຫວານແລ້ວຊິກິນເບິດມື້ມື້ນີ້. ເຮົາເຮັດໄວ້ເລີຍ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງອອກຂ້າງນອກດູໆເນາະ ເຮົາກໍເຮັດກິນໃນບ້ານຊີ້ເນາະ ຈະໄດ້ກິນນຳກັນເບິດຄອບຄົວ. ມາ ມາຊິມເບິ່ງ. ອະລ່ອຍ <laughs> ອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ຍ້ອງເຈົ້າຂອງ ເຮັດຄັ້ງແລກ ຄືເຂົາເຮັດຂາຍເລີຍອະ ຄືກັນກັບເຂົາເຮັດຂາຍເລີຍ. ມາເບິ່ງຕິ ມາເບິ່ງໜ້າຕາ. ແກງໄຂ່ຫວານໆ. ພູມໃຈແຮງ ຝີມືເຈົ້າຂອງ. ໜ້າຕາຊິເປັນໃສໆປະມານນີ້ເນາະ ໄດ້ເລີຍ. ໂອເຄເນາະ ບາຍບາຍ. ສະບາຍດີ.